และในช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะมาพูดคุยกับผู้กำกับคนนี้ครับผมกับพี่มะเดี่ยวชูเกียรตินั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยมีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องของเขานะฮะเป็นลำดับที่ 12 กับเรื่องของมอนโดนั่นเองครับเรื่องนี้เนี่ยได้พระเอกนางเอกแถวหน้ารวมถึงดีกรีรางวัลด้วยฮะเป็นอย่างไรติดตามกับพี่มะเดี่ยวดีกว่าฮะ
ภาพยนตร์เรื่องมอนโดรักโพสต์ลบลืมครับมอนโดเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อยี่หวาเนาะแกเป็นยูทูบเบอร์ที่กำลังแบบว่า
อืม
โด่งดังเลยทีเดียว
อ่า
นะนางก็จะเจอปัญหาเรื่องความรักกับเรื่องงาน
อ่า อ่า
ที่แบบว่าจะต้องเลือกทางไหนดีอะไรแบบเนี้ยนางก็ลองใช้เมียบอทตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต
อืม
ตัดสินใจแทน
อืม
จนกระทั่งแบบว่ามันก็เลยเกิดเรื่องต่างๆทั้งดีและร้ายขึ้นจนนำไปสู่อะไรบางอย่างที่ต้องไปรอติดตามชมในหนังครับผม
อืม อืม อืม
inspire เรื่องนี้เหรอ
เออ
คุณเคยได้ยินว่าแบบ อายุ 30 จะต้องมีอะไรอย่างงี้ป่ะอ่ะแพร่สะพัดไปทั่วอินเทอร์เน็ต
อ่า อ่า อืม
นั่นแหละแล้วมันต้องมีอะไรวะ
อืม
แล้วถ้าไม่มีอ่ะ
แล้วมัน
ได้ป่ะ
แล้วมันจะยังไงฮะ
ซึ่งคนทุกคนจะถูก drive ด้วยเรื่องเหล่านี้แหละ
อืม
ดังนั้น inspire นี่แหละก็เลยเอามาเป็นเรื่องแบบว่าเรามันจะต้องมีต้องเป็นอย่างที่แบบ โลกมันบังคับให้เราเป็นหรือเปล่า
นะครับ อืม
ก็เลยแบบว่าลองดูหนังเรื่องนี้กันไหมเผื่อจะได้แบบว่าเห็นอะไรที่ในมุมหนึ่งที่แบบอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยฝากทุกคนนะครับที่ติดตามผลงานของมะเดี่ยวมาตลอดเนาะเราไม่ได้มาเจอกันอีกแล้วในปีนี้นะครับกับหนังเรื่องมอนโดรักโพสต์ลบลืมนะครับมาดูว่า step ครั้งนี้ในการเล่าเรื่องของเรามันจะเป็นยังไงฝากด้วยกันนะครับ